ดีครับใน episode นี้นะครับจะมาทำบอร์ดจ่ายไฟให้ชุดไมโครคอนโทรลเลอร์ขนาดเล็ก ครับเราใช้ชิปของ ตัวTP 5100นะครับ ตัวนี้ครับ TP 5100คือถ้าเราจะใช้ระบบจ่ายไฟให้กับไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยปกติเราต้อง แบบว่าใช้แบบระบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับคือมันต้องประกอบ แผงโซลาร์เซลล์เข้ากับไมโครคอนโทรลชาร์จแล้วก็ลงแบตเตอรี่แล้วก็ต่อโหลดออกมา แล้วก็มีชุดแปลงไฟอีกให้มันได้ 5 โวลต์หรือ 3.3 โวลต์เพื่อเลี้ยงไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ จะง่ายไปกว่าไหมถ้าเราจะ ทำให้มันอยู่ในบอร์ดเดียวกันเลย โดย วันนี้ผมจะมาสอนออกแบบ โดยใช้ ชิปตัวนี้นะครับ TP5100 ในการชาร์จ ไฟจากโซลาร์เซลล์ลงแบตลิเธียม ในส่วนของสเปคนะครับผมจะใช้เป็นแบตลิเธียม 8.4 โวลต์ ก็คือ2เซลล์นะครับ อนุกรมกัน เราสามารถควบคุมการชาร์จของ กระแสได้นะครับอยู่ที่ 0.1 ถึง 2 แอมป์